วันที่ เจ็ด พฤษภาคม เทศบาลเมืองหนองสำโรง ร่วมต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลสามพระยา อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี โดยมาศึกษาดูงานตามโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงาน การบริหารจัดการขยะที่ดี เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงาน เป็นการแลกเปลี่ยนแนวคิดประสบการณ์การบริหารจัดการขยะร่วมกัน ณ ห้องประชุมสำนักงานเทศบาลเมืองหนองสำโรง วันที่ แปด พฤษภาคม นายจันทบาลอายุวัฒน์ นายกเทศมนตรีเมืองหนองสำโรง พร้อมด้วยนายภัทรพลอายุวัฒน์ เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองหนองสำโรง หัวหน้าส่วนราชการ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจแก่บุคลากรทางการศึกษา ในช่วงเปิดภาคเรียน ณ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งเทศบาลเมืองหนองสำโรง วันที่ แปดถึงเก้า พฤษภาคม จัดโครงการอบรมให้ความรู้แก่ผู้ดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะทุพโภชนาการ ในผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง และมีภาวะทุพโภชนาการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้ความรู้แก่ผู้ดูแลผู้สูงอายุให้มีความรู้ด้านสุขลักษณะ การดูแลสุขภาพร่างกายอย่างถูกวิธี ณ ห้องประชุมสำนักงานเทศบาลเมืองหนองสำโรง วันที่ เจ็ดถึงแปด พฤษภาคม เทศบาลเมืองหนองสำโรง จัดประชุมประชาคมท้องถิ่นเพื่อจัดทำแผนชุมชน เพื่อให้ทราบถึงสภาพปัญหาและความต้องการของประชาชนในพื้นที่ นำไปสู่การแก้ไขปัญหา และตอบสนองต่อความต้องการของชุมชนได้อย่างแท้จริง ณ ชุมชนหันษา ชุมชนคลองสมบูรณ์ ชุมชนคลองสมบูรณ์พัฒนา และชุมชนสุวรรณชาติ